เหล็กไหล ธาตุกายสิทธิ์แห่งพระผู้เป็นเจ้า โดยพนมเทียน บทที่สอง หลวงพ่อเพชรที่เขาฉกรรจ์ ผมเริ่มเดินทางไปที่เขาฉกรรจ์ภายหลังจากตัดสินใจเด็ดขาด อันว่าพระสมคิดองค์นี้ผมก็ขอเรียนเพิ่มเติมให้ท่านผู้อ่านทราบเสียก่อนล่วงหน้าเลยว่านอกจากความหนุ่มแน่นเยาว์พรรษาแล้วดูท่านจะมีอะไรแผลงๆพิเรนอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครองจีวรย้อมฝาดมีลูกประคำแขวนเครื่องรางของขลังเต็มองค์ไปหมดไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์ธรรมวินัยของท่านผู้สืบพระบวรพุทธศาสนาเลย ถ้าไม่ครองผ้าเหลืองเสียอย่างเดียวก็น่าจะดูเป็นอาจารย์ทางเดรัจฉานวิชาหรือพ่อมดหมอผีเสียมากกว่า แต่สมัยนั้นอะไรก็ไม่ทราบมาบดบังตาผมไว้ทำให้เคารพเลื่อมใสนับถือเห็นเป็นสิ่งดีงามไปหมด ก็คนขนาดคุยว่าสามารถตัดเหล็กไหลได้นั่นแหละ จะไม่ให้ผมสู่ฮกได้ยังไงหลงคารมเชื่อเข้าไว้ก่อน ที่เขาฉกรรจ์นี่ก็มีสำนักสงฆ์อีกนั่นแหละปกครองดูแลโดยหลวงพ่อองค์หนึ่ง ผมลืมไปแล้วไม่ทราบว่าท่านมีฉายานามว่าอะไร แต่ที่จำได้แน่ๆก็คือ character หรือบุคลิกที่เห็นภายนอกของท่านนั้นพิกลอยู่เหมือนพระใบ้ไม่ยอมพูดกับใครสืบได้จากชาวบ้านแถวนั้นว่านอกจากความแก่กล้าอาคมแล้วท่านยังให้หวยแม่นซะอีกด้วย การไม่พูดของหลวงพ่อองค์นี้ไหนว่าจะเริ่มปฏิบัติตอนเข้าพรรษาตลอดพรรษานี่จะไม่ปริปากเผยวจีว่าเขานั้นกับใครเลยทั้งสิ้น ลูกศิษย์บริวารมีอยู่คนหนึ่งแต่งขาวนุ่งขาว เหมือนพวกชีปากขาวตามนิทานที่เคยได้ยินได้ฟังมาสิงสถิตคอยดูแลปรนนิบัติวัฏฐากพระในสำนักสงฆ์แห่งนั้น ดูแล้วน่าเลื่อมใสพวกลูกศิษย์หรือพระที่นั่งอยู่ในสำนักแห่งนี้ล้วนไม่พูดเหมือนเจ้าสำนักเช่นกัน เล่นเอาผมงงอาจเป็นเพราะถือสัจจะหรือมีประเพณีความเคร่งอย่างใดก็เหลือที่จะเดาได้ ใครไปพูดจาไต่ถามก็ใช้ภาษาบุยบ่ายตีมือชีโบชีเบะหรือถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องใช้ภาษาทางอักขระคือเขียนหนังสือเป็นข้อความตอบโต้กัน สำหรับตัวหลวงพ่อเองนั้นผมไม่ได้เข้าไปไต่ถามวิสาสะอะไรมากมายนักเพราะเห็นว่าท่านอาวุโสพอสมควรไม่อยากจะไปรบกวนเซ้าซี้ก็ได้บรรดาพระบริวารเหล่านี้แหละครับที่เป็นแนวทางให้ผมเรียบเคียงตีสนิทเข้าไปส่งภาษาใบ้หรือภาษาทางอักขระสอบซักถามสนทนาอะไรบ้าง ผมเขียนถามไปว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างไหมครับในหุบเขาฉกรรจ์นี่ ข้างพระเณรลูกสำนักก็มีสมุดอยู่เล่มหนึ่งคอยเขียนต่อว่ามี ผมก็ถามต่อรู้ทางไหมท่านเคยไปมาหรือยัง อาตมาบุกไปแล้วทุกเขาทุกถ้ำในละแวกเขาฉกรรจ์เนี่ย อ่านในข้อความดังนั้นผมก็ตื่นเต้นเขียนสอบถามคุยกันต่อไปพอจะสรุปได้ความเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลนอกเหนือจากที่ผมได้เคยรับทราบมาก่อนแล้วคือแหล่งสถิตของเหล็กไหลนั้นจะต้องเป็นสถานที่ร่มเย็นสะอาดในถ้ำที่ชุ่มชื้นมักจะมีแอ่งน้ำเหล็กไหลจะอยู่หรือมีทางเดินอยู่ตามผนังเวิ้งหรือซอกถ้ำซึ่งมีภูมิประเทศดังกล่าว จะเท็จจริงยังไงผมก็รับฟังรับทราบไว้ก่อนเพราะไม่เสียผลอะไร อย่างน้อยก็เป็นการรวบรวมข้อมูลเก็บตกไปเรื่อยซึ่งต่อมาภายหลังเมื่อนำมาประมวลเข้ากับประสบการณ์ของผมเองก็เพราะว่ามันก็มีทั้งส่วนจริงและไม่จริงปะปนกันไป แต่เอาว่าขณะนั้นปลายปีหนึ่งสามหรือต้นปีหนึ่งสี่นั่นน่ะ ใครบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แก่ผมมาผมไปเก็บใส่สมองไว้ทั้งสิ้นยอมรับว่างมงายและความรู้ในเรื่องนี้ก็มีเพียงแค่ขยับจากอนุบาลขึ้นมาอีกนิดเป็นชั้นประถมแค่นั้นเอง เผอิญเมื่อผมไปถึงเขาฉกรรจ์ที่สระแก้วตาเถนนุ่งขาวห่มขาวพูดไม่เป็นกล้าวมวยอันเป็นลูกสำนักคนนี้ได้ให้ข่าวโดยภาษาเขียนบอกผมว่าในถ้ำทางเบื้องซ้ายของเขาฉกรรจ์ จะมีพระจำพรรษาอยู่รูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อเพชร จัดว่าเป็นอาจารย์ขั้นเกจิเหมือนกันได้มาปักหลักจำพรรษาอยู่ในถ้ำนั้นเป็นเวลาหลายปีแล้วโดยไม่สุงสิงกับใคร ข่าวบอกต่อไปด้วยว่าในถ้ำที่หลวงพ่อเพชรสถิตอยู่นั่นแหละมีเหล็กไหล มีการขยายข่าวต่อไปด้วยว่าในพลในพันแม่ทัพภาคคนนั้นคนนี้ได้เคยเพียรพยายามจะมาตัดหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังเอาไปไม่ได้ส่วนหลวงพ่อเพชรก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลพิทักษ์ไว้ ได้ยินอย่างนั้นผมก็เกิดความทึ่งปิติยินดีขึ้นมาทันทีบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวนี้เราได้เจอเข้าแล้วเจอแหล่งอันเป็นที่สถิตของเหล็กไหลเห็นทีจะต้องเชิญอาจารย์สมคิดไปตัดมาให้ได้ โอ้ผมลืมเรียนให้ทราบไปว่าสง่าเพื่อนของผมคนนี้ก็มีอาจารย์ดีอยู่อีกคนหนึ่งเหมือนกันอาจารย์ของสง่าคนนี้เขาได้เล่าสรรพคุณให้ผมฟังว่าได้บวชเณรมาตั้งแต่เด็กๆร่ำเรียนวิชาอาคมมามากโดยเฉพาะการตัดเหล็กไหลแต่เดี๋ยวนี้ได้สึกออกมาเป็นฆราวาสแล้วและอาจารย์ของสง่าคนนี้ก็มีเหล็กไหลอยู่ก้อนหนึ่งด้วย ซึ่งสง่าก็เคยเห็นกับตามาแล้ว ผมสู้ฮกเจ้างาสุดใจขาดดิ้นเลยตอนนั้นเพราะเขาได้มีวาสนาเห็นของจริงมาก่อนผมแล้วตามที่ข่าวว่า ผมพยายามตื้อให้สง่าพาผมไปพบกับอาจารย์ของเขาคนนี้ให้ได้ เพื่อจะได้ไปขอดูเหล็กไหลของจริง ให้มันชื่นใจเป็นบุญตาสักทีเถอะหน้าเพราะเกิดมาและท่อมท่อมเที่ยวตามหาอยู่นี่ก็ยังไม่เคยเห็นของจริงสักทีหมายถึงระยะต้นๆนั้น สง่าก็บ่ายเบี่ยงอิดออดหลีกเลี่ยงต่างๆนานามาจนกระทั่งปัจจุบันสิบปีเข้านี่แล้วผมก็ยังไม่เคยพบกับอาจารย์ของสง่าคนที่เขาเล่าให้ฟังเลยเจอหน้ากันทีไรก็ได้แต่หัวเราะกันอยู่แต่มิตรภาพระหว่างผมกับงาก็ยังคงสนิทแนบแน่นอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ และเมื่อเดือนเมษายนวันที่แล้วมานี่เองสารคดีเรื่องเหล็กไหลนี้ได้ตีพิมพ์ออกไปในเดลินิวโดยมีข้อความของผมพาดพิงเอ่ยอ้างไปถึงเขาสง่าก็ยังโทรศัพท์มาโวยวายหัวร่องอหายกับผมถามว่าเฮ้ยนี่เอ็งยอมแบไตเอาจริงถึงขนาดนั้นเชียวหรือวะ ซึ่งผมก็บอกไปว่าของจริงมันก็ต้องจริงอยู่เป็นวันยังค่ำถึงข้าจะยังไม่สำเร็จเรื่องเหล็กไหลก็ขอให้ข้าได้เอาความลับคับอกที่ใครๆไม่รู้เห็นมาตีแผ่ให้สาธารณชนทราบก็ยังดีว่าแต่เองเหอะจะยอมรับความจริงมาถ้าถูกใครถาม ซึ่งเขาก็ว่าเออข้ายอมรับเฉพาะเท่าที่ข้าได้เคยร่วมทุเรศทุรังกับเองมาแล้ว ปัจจุบัน สง่านั้นได้เลิกการติดตามเหล็กไหลอย่างเด็ดขาดแล้วซึ่งผมขอยกย่องว่าเขาพูดจริงทำจริงไม่มามัวงมงายหลงไขว่คว้าเงาอยู่เหมือนอย่างผมอีกสำหรับผมนั้นน่ะเบรกแตกแล้วล่ะครับเมื่อถูกยั่วถูกยุท้าทายรวมทั้งได้เคยประสบพบเห็นของจริงมาด้วยตาตนเองในการที่จะเล่าต่อไปเช่นนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อไปชนิดที่ถอยไม่ได้ถอยยังไงล่ะครับตลอดสิบปีที่ผ่านมาหมดเงินไปเป็นแสน ย้อนกลับมาอีกทีตรงเขาฉกรรจ์ที่เล่าค้างไว้กรองข่าวได้ดังนั้นผมก็ลงมาเชิงเขาฉกรรจ์ทันทีอ้อมไปทางด้านหลังพบเวิ้งถ้ำลักษณะพิกลเข้าเวิ้งหนึ่งที่ว่าพิกลก็คือมีการสร้างประตูปิดปากทางเข้าไว้อย่างแข็งแรงด้วยปีกไม้เลสทรงอย่างกับเขตหวงห้ามสำคัญอย่างนั้นแหละมีกุญแจลั่นดานไว้เลยผมจำได้ว่าครั้งแรกๆที่ผมไปสืบเสาะข่าวที่นี่นั้นผมไปขอหวยด้วยโดยไปทั้งหมดถึงสามครั้งครั้งแรกที่ไปนั้นก็ยังไม่รู้ว่าทางด้านหลังเขามีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งซึ่งสันนิษฐานว่าควรจะมีเหล็กไหลอยู่ การไประยะต้นๆชนิดเลียบเคียงของผมนั้นเอาวิธีขอหวยบังหน้าไปก่อนได้เลขหวยมาทีไรแทงก็ถูกทุกทีไปแหละครับคือถูกรับประทานไม่เคยถูกรางวัลเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนั่นเป็นการสืบข่าวนำทางของผมเท่านั้น พอครั้งที่สองที่สามผมก็เริ่มได้เบาะแสจากลูกศิษย์นุ่งขาวห่มขาวจากสำนักสงฆ์เขาฉกรรจ์เกี่ยวกับถ้ำดังกล่าว ครั้งล่าสุดที่ผมไปและไปเจอเอาประตูแข็งแรงลั่นดานดังกล่าวนี้ผมไม่ได้ไปกับสารถีคู่ชีพหรือว่าเฮียชุนแล้วแต่ไปกับจ่าตำรวจที่รักใคร่ชอบพอกันคนหนึ่งความจริงตอนนั้นจ่าคนนี้แกก็ไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลนักแต่สนใจเรื่องการสักยันต์หาว่านยาสมุนไพรเสียมากกว่าเพราะแกเป็นหัวหน้าค่ายมวยมีนักมวยอยู่ในอานัตมากที่แกไปกับผมก็เนื่องจากจะเอาลูกศิษย์นักมวยของแกไปสักกันแตกและก็ให้มีอิทธิฤทธิ์เหนือคู่ชกบนเวทีค่ายมวยของแกก็ชื่อค่ายสิงห์อัศวินตอนนั้นนักมวยที่ไปก็แกด้วยถ้าที่ผมจำได้ก็คือแก้วน้อยสิงห์อัศวินและสนิทสิงห์อัศวิน ตัวแกเองหัวหน้าค่ายเป็นจ่ากองร้อยประจำอยู่สถานีจักรวรรดิคือจ่ากิติ จ่าในสิบตำรวจกิติจินดาไมปัจจุบันเกษียณราชการแล้ว ผมถือโอกาสติดสอยห้อยตามพี่จ่าคนนี้ไปด้วยแกมีลูกน้องคนคอยขับรถให้อยู่อีกคนนึง ซึ่งไปด้วยกันทุกครั้งรวมทั้งหมดห้าคนบ่ายหน้าเข้าสู่เป้าหมายตามที่ผมต้องการคือถ้ำเชิงเขาฉกรรจ์โดยมีทิศทางหรือจุดหมายเดียวกันอยู่แล้วเพียงแต่แยกสาขากันไปเท่านั้น พี่จ่าเอานักมวยไปสักและก็หาว่านยาสมุนไพรแต่ผมไปสืบเรื่องเหล็กไหล อย่างที่เรียนไว้แล้วในตอนแรก ถ้ำตีนเชิงเขาฉกรรจ์นั้นปิดสนิทเงียบอยู่ตลอดเวลาเมื่อผมและคณะของพี่จ่ากิติมาถึงก็ขออนุญาตเข้าไปในบริเวณนั้นและได้พบกับพระที่นายว่าจำศีลอยู่ในนั้นดังเอ่ยนามแล้วคือหลวงพ่อเพชร พร้อมทั้งบอกจุดประสงค์ว่าพวกเรามีความประสงค์จะมาขอชมตำแหน่งแหล่งที่เหล็กไหลที่มีข่าวลือว่าอยู่ในถ้ำนั้นให้เป็นมุนตาสักนิด หลวงพ่อเพชรพอรู้จุดประสงค์ของเราเข้าเท่านั้นแหละครับเจ้าประคุณเอ๋ยท่านโวขึ้นมาฉับพลันทันทีเอะอะมาเทิงโวยวายเป็นการใหญ่ด่าพวกผมเอ็ดอึงบริพาทชี้หน้าด่ากราดว่าไอ้พวกนี้เต็มไปด้วยความมักใหญ่โลภโมโทสันหวังจะได้ลาภสักการะ โอ้นี่พวกเอ็งจะบังอาจมาเอาเหล็กไหลอย่างนั้นเหรอท่านตะเบงเสียงลั่นไปในถ้ำเพราะว่าข้าเฝ้าพิทักษ์รักษาดูแลมานานแล้วอย่าหวังเลยที่จะได้ไปของชนิดนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์หาใช่ของที่จะคู่ควรกับพวกเองไม่ แน่ท่านเอตโรโปเกไปนั่น ทั้งๆทที่พวกผมยังไม่รู้เลยว่าภายในถ้ำที่ท่านทำตัวเป็นปู่โสมเฝ้าอยู่นั่นนะจะมีเหล็กไหลจริงหรือเปล่าท่านบอกอย่างฉุนเฉียวกับพวกเราต่อไประคนกับการด่าอึงว่าพวกเองน่ะไม่สำคัญหรอกขนาดในพลในพันผู้ใหญ่ผู้โตขนาดไหนก็ยังไม่สามารถจะมาเอาของชนิดนี้ไปได้เองเป็นใครสำคัญแค่ไหนว่าถึงบังอาจโอ้ยเทศนาด่าทอกันยาวทีเดียวเลยครับจากหลวงพ่อเพชรที่เราได้ยินได้ฟังกันนั้นซ้ำยังบอกที่อีกว่าตัวท่านเองนั้นจับจองเป็นเจ้าของมานมนานแล้วถือสิทธิครอบครองเต็มที่ ผมละงงเต็กไปเลยครับคิดไปไม่ถึงว่าพระองค์นั้นจะมีความเกรี้ยวกราดก่อไปด้วยโทสะโมหะรุนแรงถึงเพียงนั้นเห็นท่าชักจะไม่ดีผมก็พวกก็เลยถอยฉากออกมาด้วยความรู้สึกอันพิลึกพิลึกในท่าทีของบุรุษคลองผ้าเหลืองโกนหัวที่ใครๆเรียกกันว่าพระองค์นั้น จะอย่างไรก็ตามผมตั้งใจไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งเหอะ ตูจะย่องย่องมาสำรวจดูให้รู้ชัดออกไปว่าเหล็กไหลมีอยู่จริงหรือเปล่าในถ้ำนี้โดยจะคอยจ้องหาโอกาสตอนที่ท่านไม่อยู่ในถ้ำเพราะมันย่อมเป็นไปไม่ได้ที่หลวงพ่อเพชรจะคอยเฝ้าถ้ำนั้นได้ตลอดกาลโดยไม่ผละออกไปไหนบ้าง ในการเข้าไปพบกับหลวงพ่อเพชรวันนั้นผมก็ลอบจับสังเกตบริเวณภายในและสะกิดกระซิบให้พี่จ่าดูแล้วก็ว่าทางด้านซ้ายของผนังถ้ำมีลักษณะที่น่าคิดคือมีธารน้ำไหลผ่านอยู่รินรินบางแห่งก็เป็นแอ่งมีตะไคร่น้ำขึ้นเขียวชุ่มชื้นเย็นฉ่ำต้องตามตำราที่เขาบอกเล่ามาทุกประการส่วนเวิ้งถ้ำเข้าไปข้างในก็มีลักษณะเป็นรูปหัวช้าง การแสดงความหวงแหนอย่างมากมายของหลวงพ่อเพชรประการหนึ่งลักษณะภูมิประเทศที่สังเกตเห็นประการหนึ่งความรู้เดิมๆที่ผมได้รับมาจากพระสมคิดซึ่งบอกไว้ว่าเหล็กไหลควรจะมีอยู่ณภูมิประเทศแวดล้อมอย่างใดอีกประการหนึ่งทำให้ผมเชื่อมั่นเอามากๆในตอนนั้นว่าในถ้ำนี้เห็นทีจะมีเหล็กไหลจริงเสียแล้วกระมังว่า อย่างไรก็ตามณวันนั้นเราล่าทัพก่อนเพราะไปเจออปู่โสมเฝ้าทรัพย์ในรูปของพระภิกษุเข้าในถ้ำจะเซ้าซีตื้ออย่างไรพิจารณาแล้วว่าคงจะไม่เป็นผลไอ้ครั้นจะทำแบบผิดศีลผิดธรรมเขาเค้นคอขู่เข็นพระเพื่อถามหาเอาเหล็กไหลให้ได้ก็ไม่ใช่วิสัยของพวกเรา ผมเลยละเว้นหลวงพ่อเพชรกับถ้ำที่เขาจะกันไว้ บ่ายเข็มเสาะหาไปทางอื่นๆก่อน ซึ่งกระแสข่าวมันก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆตามที่เคยเล่าไว้แล้วนั่นแหละครับ บางคนบางแห่งที่ผมไปพบคุยโม้โอ้อวดที่จนน่ารำคาญซึ่งก็ทำให้ผมละเว้นเสียไม่ยอมไปติดตามโดยคำชักชวนหรือชี้นำนั้นเมื่อพิจารณาแล้วว่าน่าจะไร้สาระ เพราะผมเองก็เป็นคนมีนิสัยขี้รำคาญอยู่แล้วประกอบกับเมื่อค่อยๆเรียนรู้แก่วัดเข้าทีละน้อยในเรื่องนี้ก็เริ่มจะรู้จักใช้พิจารณาญาณของตนเองได้บ้างว่าที่ไหนควรจะติดตามหรือที่ไหนควรจะเลิกสนใจเสียไม่บุกตะลุยดะเหมือนในตอนระยะแรกๆนัก ในส่วนลึกของจิตใจแท้จริงแล้วผมเองก็มีความรู้สึกขัดแย้งตัวเองอยู่ตลอดเวลามักจะตั้งคำถามว่านี่เองกำลังทำอะไรอยู่หรือที่เองทำอยู่เนี่ยถูกต้องดีงามแล้วหรือ แน่ใจว่าจะสำเร็จผลหรือไง กับซับคอนเชียสหรืออนุสติที่ผ่านแวบเข้ามาโดยไม่รู้ตัวนี่แหละที่คอยเหนี่ยวรั้งผมไว้บ้างโดยเตือนไม่ให้ผมทำอะไรชนิดโง่งมจนเกินไปนักสกัดกั้นไม่ให้ผมก้าวถลำลึกจนเกินไปประเดี๋ยวจะกู่ไม่กลับถอนตัวไม่ขึ้น มีการเตือนสติตัวเองได้เช่นนั้นผมก็เริ่มวางแนวทางใหม่ยังเสาะแสวงหาอยู่เหมือนเดิมก็จริงแต่ใช้การพิจารณาใคร่ครวญลึกซึ้งรอบคอบกว่าเดิม แหล่งไหนเห็นท่าจะมีผลก็แย่ๆขาก้าวเดินเข้าไปเห็นท่าจะไม่ได้เรื่องก็รีบถอยหลังกลับมาตั้งหลักใหม่ แหล่งไหนตรองแล้วเห็นว่าจะเป็นเรื่องหลอกลวงโกหกกันแน่ๆผมก็เมินเสียไม่ทุ่มเทเสียเวลาเสียเงินเสียทองให้ใครเขาหลอกเอาง่ายๆเพราะเรื่องเหล็กไหลนี่เรื่องที่หลอกกันเสียร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทีเดียวจะมีความจริงได้ก็เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผมละความสนใจกับเขาฉกรรจ์และสำนักสงฆ์น้ำตกเขาอีโต้ชั่วระยะเวลาอันไม่นานนักโดยไม่ยอมติดปลักอยู่ที่นั่น เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลังจากผมได้ผละมาจากเขาฉกรรจ์แล้วการติดตามของผมก็อยู่ในรูปแบบของการปล่อยสายออกแสวงหาข่าวส่งคนกระจายออกไปทั่วๆเพื่อให้สายสืบเสาะหาแหล่งว่าที่ใดควรจะมีหรือเชื่อว่ามีบ้างก็ให้บอกมาทันทีพร้อมทั้งมากรองเอาอีกทีว่าจะติดตามไปสำรวจค้นหาหรือไม่ จะอย่างไรก็ตามแม้จะกรองแล้วก็เถอะ แต่ละสายที่รายงานข่าวเข้ามาก็ทำให้ผมอยู่ในสภาพถลำอยู่ดีนั่นแหละ หมดเปลืองมากเหลือเกินในค่าใช้จ่ายและเวลาเพราะจะต้องจ่ายเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงออกสืบเสาะของพวกสายทั้งหลายค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกจิปาถะ ผมกลายเป็นนักติดตามเหล็กไหลอาชีพเต็มตัวเข้าไปแล้วโดยไม่รู้สึกตัวจากวิธีการที่ทำลงไปเช่นนั้น ไร้ผลอยู่ตามเดิม เกี่ยวกับสถานที่คราวนี้ก็เปลี่ยนแผนย้อนกลับมาทางเดิมอีกคือมุ่งเจาะไปยังตัวบุคคลคอยสืบเสาะหาดูว่าเหล็กไหลที่มีอยู่ในมือของบุคคลก่อนแล้วไม่ใช่มีอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรนั้นควรจะหาได้จากผู้ใดที่ไหนหรือแห่งหนตำบลใดบ้าง เพราะการจะไปค้นหาตามเขาตามถ้ำนั้นก็ออกจะเซ็งๆเต็มทีแล้วไม่เคยมีวี่แววแม้แต่ขี้ของเหล็กไหลขนาดมีข่าวเล่าลือกันว่าเขานั้นถ้ำนี้พวกพรานป่าที่เคยไปล่าสัตว์ไปยิงสัตว์ยังบริเวณนั้นๆเข้าปืนก็ไม่ลั่นขณะที่เหนี่ยวไกทำให้น่าสงสัยว่าจะมีอำนาจของเหล็กไหลเข้าควบคุมอยู่แต่พอตามไปดูจริงๆก็ไม่เห็นร่องรอยหรือวี่แววอะไรฝาวเปล่าทุกที ครั้นมาคิดวิจัยดูก็พอจะสรุปได้ว่าไอ้ที่พรานป่าหรือพวกชาวป่าอ้างว่าปืนของตนเกิดยิงไม่ออกนั้นสาเหตุมันก็น่าจะมาจากตัวปืนหรือกระสุนเองเสียมากกว่าเพราะพวกนั้นใช้ปืนแก๊ปหรือปืนล้าสมัยเต็มทีกระสุนก็เก่าแสนเก่ามันย่อมเป็นไปได้ง่ายๆเหมือนกันในกรณีที่ยิงแล้วปืนไม่ลั่นหาใช่เกิดจากบริเวณที่ยิงไม่ออกนั้นมีเหล็กไหลสถิตอยู่ไม่ คิดอย่างนั้นแล้วก็เลยทำให้ผมยุติในการที่จะบุกไปค้นหาตามแหล่งธรรมชาติชั่วระยะเวลาหนึ่ง ขึ้นปลายปีหนึ่งสี่ติดต่อต้นปีหนึ่งห้า ผมคงดำเนินการในแผนเดิมอยู่ต่อไปโดยมุ่งไปยังของที่ได้มีอยู่ก่อนแล้วในตัวบุคคล กระแสข่าวและการลงมือติดต่อได้เกิดขึ้นรายแล้วรายเล่านับไม่ถ้วนทีเดียว ปะหมอก็ถูกกลลวงหลอกตุ๋นเขาอย่างจัง อาทิเช่นในกอมาบอกว่าของมีอยู่ที่ในขอแน่ครั้นตามไปถึงในขอในขอก็บอกว่าในคอเพิ่งจะเอาไปเมื่อวานซืนนี่เองก็ต้องติดตามไปที่ในคออีกกว่าจะพบตัวในคอ ก็เสียเวลาเป็นอย่างยิ่ง พอพบในคอแล้วเสือกบอกว่าขายไปแล้วให้ในงอ จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งโดยมีสายหรือในหน้ามาส่งข่าวล้วนแล้วแต่ต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินค่าข่าวและก็ค่าใช้จ่ายในการติดตามทั้งสิ้น ท่านลองคิดดูเถอะครับเหตุการณ์ชนิดนี้ถ้าเกิดขึ้นทุกบ่อยทุกบ่อยตลอดเวลาตัวผมจะต้องเสียเวลาและก็ใช้จ่ายเงินลงทุนไปแล้วไปจำนวนเท่าไหร่ ยิ่งนานวันยอดของค่าใช้จ่ายที่หมดสิ้นไปแล้วทับทวีขึ้นทุกปีเป็นเงาตามตัว ใจก็ว่าจะไม่ถลำแต่ตามที่บรรยายมาให้ท่านฟังแล้วท่านก็คงจะหัวเราะเยาะถึงผมเองก็ยอมรับครับว่าผมถลำเข้าไปเต็มตัวทีเดียวสำหรับสิ่งอาถรรพ์อันเป็นธาตุกายสิทธิ์แห่งพระผู้เป็นเจ้าชนิดนี้ บางทีของเพียงชิ้นเดียวแหล่งข่าวมาตั้งหลายทางตามไปตามมาตีวงแคบเข้าก็มาพบเอาภายหลังว่ามันก็ไอ้ของชิ้นเดียวกันนั่นแหละแบบนี้อย่าว่าแต่คนมีฐานะขนาดผมเลยครับต่อให้มหาเศรษฐีก็มีสิทธิ์ที่จะพังได้ง่ายๆเหมือนกัน ไม่ใช่พังเพราะเงินที่จะซื้อเหล็กไหลแต่พังเพราะค่าใช้จ่ายในการติดตามเหล็กไหล ต้นปีหนึ่งห้าผมพอจะเก็บเงินสะสมไว้ได้จำนวนหนึ่งซื้อรถยนต์ไว้ใช้ส่วนตัวได้หนึ่งคัน ความคิดที่จะมีรถไว้ใช้ส่วนตัวก็มาจากจุดประสงค์เพื่อวิ่งตามเหล็กไหลนี่แหละ เพราะเวลาจะติดตามของชนิดนี้ต้องขึ้นรถลงเรือหรือเช่ารถเข้าไปนั้นมันสิ้นเปลืองมากหากมีรถส่วนตัวมันก็ย่อมจะสะดวกขึ้น และนึกจะไปไหนทีใดก็จะไปได้ทันที ควบคู่ไปกับการแสวงหาเหล็กไหลผมก็ประกอบงานอาชีพตามฐานะหน้าที่ของผมไปเรื่อยๆเพื่อหารายได้ยังชีพและก็เตรียมกำลังเงินไว้ทุ่มต่อไป แต่ก็จะมีเวลาหยุดงานหรือบางทีก็โดดร่มบ้างตามแต่กรณี เป็นต้นว่าการทดสอบเหล็กไหลเจ้าของก็ถือเคล็ดไว้ให้มาลองกันในวันพฤหัส ผมก็จำเป็นต้องโดดร่มหนีงานไปในวันพฤหัส อย่างนี้เป็นอาทิ ไอ้บ้างก็มีเงื่อนไขว่าของเขาจะทดสอบลองยิงกันในวันพระไม่ได้เพราะวันพระวันโกนของจะเสื่อมคลายความขลังลงไปเอาเราอยากจะได้ของเขานี่ก็ต้องอนุโลมตามใจเจ้าของเขาสุดแต่เขาจะกำหนดให้ทดสอบวันใดบ้าง ทุกครั้งที่มีการทดลองกันผมภาวนาอยู่ตลอดเวลาว่าขอให้เจอของจริงอย่าให้ผมยิงออกเลยจะได้ประสบความสำเร็จสักที เอาละจะเป็นเหล็กไหลตัวจริงหรือเครื่องรางของขลังรูปใดก็ตามทีแม้จะขี้หมาสักก้อนถ้ายิงไม่ออกผมก็จะเอาไปขายให้ได้เพราะอย่างที่ทราบแล้วว่าผมมีแหล่งรับซื้อ ยังห่างไกลความหวังอยู่ตามเดิมครับ จากปลายปีหนึ่งสามจนถึงต้นปีหนึ่งห้ารวมสองปีที่ผมบุกบั่นแสวงหาไม่เคยพบเลยว่าอะไรจะยิงไม่ออกหรือทนกระสุนปืนไปได้ กับอีกสิ่งหนึ่งที่ปวดเสียเวียนเกล้ายิ่งไปกว่านั้นก็คือถูกหลอกให้เสียเวลาเปล่าๆปลี้ๆโดยไม่มีแม้แต่โอกาสจะเห็นของหรือได้ทดลองซึ่งอย่างหลังนี่มีเปอร์เซ็นต์เสียมากกว่า มีของมาให้ทดลองและทดลองแล้วมันไม่ได้ผลก็ยังดีกว่ามาบอกว่ามีของพอตามไปแล้วของไม่มีมาให้เห็นนี่สิครับเจ็บแสบพิลึกเหลือ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่แสวงหาเหล็กไหลผมรับรองได้ว่าท่านจะต้องประสบกับสภาพเดียวอย่างที่ผมได้เล่ามาในตอนต้นแล้วนี่แหละ จริงหรือเปล่าครับ